ครับสวัสดีครับวันนี้ ออกมา หาตีผึ้งตีมิ้มเหมือนเดิมนะครับเช่นเคย วันนี้เห็นมิ้มเอามิ้มเห็นผึ้งหลวงเอาผึ้งหลวงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้หายาก เห็นอะไรเอาอันนั้นไปก่อนนะครับ วันนี้มากับพานหน่องครับ วันนี้มากับพานหน่อง นะครับพานหน่อง เข้าไปตัดมาแล้วนะครับรังหนึ่ง เข้าไปตัดมาแล้วนะครับหัวน้ำหวานไม่มีเลยครับ มีอยู่นิดๆนะครับ ผึ้งมันกำลังลงครับตอนนี้ หนาวแล้วที่ชลบุรี นะครับแล้วพานนอง เห็นอีกแล้วครับรังหนึ่งเมื่อกี้ตัดตรงนี้ครับ เมื่อกี้ตัดอยู่พุ่มนี้ อันนี้ เห็นนี่แล้วครับใกล้ๆกันเลยครับ ผึ้งตอนนี้กำลังลงนะครับ เห็นอยู่รังหนึ่งครับ ผึ้งเล็กครับผึ้งเล็ก ด้านนองตัดออกมาแล้วครับ อ๋อเล็ก จิ๋วแต่แจ๋วครับสวย โอเคนะครับจิ๋วแต่แจ๋ว สองรังแล้วนะครับนับสองนะครับวันนี้ ครับเดี๋ยวไปดูรังต่อไปครับ นะครับมาเจออีกรังหนึ่งแล้วนะครับ อยู่ใกล้ๆกันเลยครับอยู่ใกล้ๆกันเลย อยู่ประมาณ รังที่หนึ่งกับรังที่สองห่างกันประมาณ3 เมตรนะครับ อันนี้ก็ห่างกันประมาณ10 เมตรนะครับ มาเจออีกรังหนึ่งครับเดี๋ยวถ่ายดูครับผมนะครับอยู่พุ่มนี้ครับ นะครับรังผึ้งครับ รังผึ้งอยู่นี่ครับรังมิ้มครับ รัง ก็โอเคพอใช้ได้ครับ นะครับเดี๋ยวพันหนองเข้าตีเลยครับ นะครับพันหนองขึ้นตีแล้วนะครับ ความสูงก็พอกระเทินครับ ดูคนแล้ว สวยเลยนะครับ รังสวยเลย อ่อนขาวสวย โอ้รังสวยครับรังขาวสวย น้ำหวานปิดตาครับ สวยครับนับ3ครับผม นับ3นะครับรังขาวสวย โอเคครับเดี๋ยวไปดูรังต่อไปครับพุ่มเล็กๆนี่มองข้ามไม่ได้เลยนะครับช่วงนี้ พุ่มเล็กๆต่ำๆอย่างนี้มองข้ามไม่ได้เลยนะครับ เราคิดว่าไม่มีนะครับเคยแบบเดิน หนีไปแล้วนะครับ ก็พอดีพานที่มาด้วยกันเขาเข้ามาเขาก็มาเจอครับ พุ่มเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็เข้ามาเจอครับแต่ วันนี้ก็ต้องค้นแบบละเอียดหน่อย เอาละเอียดหน่อยนะครับวันนี้ ครับพุ่มเล็กๆอย่างเงี้ยมองข้ามไม่ได้นะครับ ถ้ามีนี่ก็มีแบบ รังใหญ่ๆเลยนะครับรังมิ้มรังใหญ่ๆเลยนะครับถ้ามี มองข้ามไม่ได้เลยนะครับพุ่มเล็กๆแต่ก็มีนะครับ ครับเดี๋ยวไปดูนะครับ2-3พุ่มนี้นะครับ ดูว่าจะ มีหรือเปล่าครับ เป็นพุ่มที่มองข้ามไม่ได้นะครับแบบนี้ นี่ครับไม่มีนะครับ ตรงนี้ไม่มี เดี๋ยวไปดูต่อตรงนี้ครับ นี่ครับเข้ามาเจออีกรังหนึ่งนะครับ ใหญ่นะครับเบลเลอร์เลยครับ
น้ำเปี้ยเลย
เบลเลอร์เลยครับหัวน้ำเต็มเปี้ย หัวน้ำปิดตาครับ หัวน้ำปิดตาเต็มเปี้ยเลยครับ หัวน้ำใหญ่ครับ รังอ่อนขาวสวยเหมือนกันครับ รังอ่อนขาวสวยครับ อยู่กิ่งไม่เกรงใจ กันไกลเลยนะ <laughs> โอเคครับโอ้โห รังสวยครับ หัวน้ำหวานเบลอเลยครับ หัวน้ำหวานใหญ่เลยครับ เต็มเปี้ยครับ โอ้โห โอเคครับสุดยอด สวย นะครับเดินมาเจออีก รังหนึ่งแล้วนะครับข้างทางเลยนะครับ พุ่มข้างทางเลยครับ เราถ่ายดูรังนะครับ พุ่มนี้เลยนะครับ นะครับรังมิ้มครับ ธูปนะครับ นะครับเดี๋ยว จุดธูปตีเลยครับ โดนควนแล้วนะครับ มีต้นหญ้าแซมด้วยจาน มีต้นหญ้าแซมรังด้วย หัวน้ำหวานไม่ค่อยมี แต่รังสวยครับ รังสวยอยู่นะครับ นั่นแหละต้นนั่นแหละแซมรัง โดนหัวน้ำหวาน มันมีกิ่งแซมรังอยู่ มันมีกิ่งแซมรังอยู่ จับแต่ละกิ่งไม่เกรงใจกันไกลเลยนะครับ กิ่งใหญ่ๆทั้งนั้น นี่เนี่ย
ขาดยังวะ
เนี่ยกิ่งเนี่ย นั่นแหละมันแซมรัง
น้ำเชือก
โอ้ โห
น้ำเชือก
มันแตกดิเราต้องใส่ถุงบ้างอันนี้ เดี๋ยว นะครับหัวน้ำดีนะครับหัวน้ำสวยนะครับ หัวน้ำสวยนึกว่าน้ำจะไม่มีนะครับแต่หัวน้ำสวยเลยครับโอเคครับ
ที่จะใส่
หัวน้ำสวยเลยนะครับ ใส่ถุงดีกว่าจานเดี๋ยวน้ำหวาน เพราะว่ามันแตกกันเนี่ย เดินมาอีกพุ่มหนึ่งครับมาเจออีกรังหนึ่งนะครับ อยู่ข้างบนเลยนะครับ นะครับรังผึ้งอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ รังมิ้มนะครับ รังมิ้มอยู่ตรงนี้นะครับ รังใหญ่พอสมควรครับ โอเคครับเดี๋ยวขึ้นตีเลยครับ นะครับพานหน่องขึ้นไปแล้วนะครับ เดี๋ยว ดูตอน ตัดลงมาเลยนะครับ เอาละครับพานหน่องลมควันไปแล้วนะครับ อาจารย์หัวน้ำเป็นไง ยังไม่เห็นนะ แม่ ขึ้นในหัวน้ำมันนะ อย่างดีครับกิ่งคอนกิ่งนี้กิ่งเล็กๆนะครับ น่าจะอยู่นานแล้วนะครับรัง เริ่มถอดแล้วหาอยู่ริมทางเลยนะครับ ทางมารถก็วิ่งอยู่นี่ครับ หาอยู่ริมทางนะครับ อยู่นานเลยนะครับรังนี้ รังขาด หัวน้ำโอเคครับใช้ได้หัวน้ำ หัวรังจะแก่แต่หัวน้ำโอเคนะครับใช้ได้ครับ
เนาะ นะ
ถือ เดี๋ยวเอารังคืนรังแก่ โอ้โห จะลงมาจับไม่รู้ นะครับ เฮ้ยครับหัวน้ำก็ใช้ได้อยู่นะครับ เหลือปิดตาหน่อยๆนะครับ ล้างๆนะครับ รัง ก็ไม่เชิงล้างครับรังมันแก่ เลยไม่เอานะครับรัง เอาคืน แม่มิมไปแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวไปดูรังต่อไปครับ นะครับ พี่น้องที่ผมบอกว่าพุ่มเล็กๆไม่ควรมองข้ามนะครับ เจอแล้วครับพุ่มเล็กๆเองครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ นี่ครับพุ่มนี้เลยครับ นะครับรังผึ้งอยู่กลางพุ่มนี้เลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน รังใหญ่เลยครับ รังใหญ่เลยครับ นี่ครับ รังมิ้มครับ รังมิ้มนะครับรังใหญ่เลยครับเบ้อเร่อเลยครับ ง่ายเลยครับ พุ่มเล็กๆครับ
ไม่กล้าอยู่
ถึงบอกว่าไม่ควรมองข้ามครับพุ่มเล็กๆครับแล้วรังใหญ่ด้วยครับ โอ้โห นะครับแล้วมีรังซ้อนนะครับมีรังซ้อน นะครับล้างไปแล้วครับรังนี้
รอยที่มันอยู่เนี่ย
แล้วก็ น่าจะเป็นรังเดียวกันนะครับ กล้าอยู่จริงๆเลยนะครับ <laughs> พานหนองบอกกินหมูอีกแล้ว
คนไถว่ามันช่างจะเอา
<laughs> ครับดูหัวน้ำกันเลยนะครับ โอ้ยหัวน้ำเต็มเปี้ยครับ หัวน้ำเต็มเปี้ยเลยนะครับดูครับ โอ้โห นะครับแป๊บนึงนะครับ ไม่ดุครับแต่ไม่อยากบวม โอ้โหคอนรับไม่ไหว คอนรับไม่ไหว <laughs> โอ้โห หลังเบลเลอร์ครับ พุ่มเล็กแต่รังใหญ่ครับ สุดยอดจริงๆ สุดยอดเลยครับรังนี้ ครับสุดยอดเลยนะครับ โอเคครับ นะครับหัวน้ำหวานใหญ่ๆเลยครับ เต็มเปี้ย โอเคครับ ไปเดี๋ยวไปดูรังต่อไปครับ ครับพี่น้องเข้ามาดูต้นที่เคยตีไปนะครับต้นนุ่นนะครับ เจออยู่รังหนึ่งครับ เจออยู่รังหนึ่ง นะครับเดี๋ยวให้ดูรังนะครับ นี่นะครับต้นนุ่นเลยนะครับ ต้นนุ่นเลย นะครับรังอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับอยู่กลางจอเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ ขึ้นตีเลยครับ เอาครับพี่น้อง ขึ้นมาจะถึงรังผึ้งแล้วนะครับ อยู่ห่างประมาณ3 เมตรนะครับ นะครับเดี๋ยวให้ดูรังผึ้งนะครับ นะครับกิ่งนี้ไปเลยนะครับ นะครับรังผึ้งครับ นะครับ รังผึ้งอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูครับ นะครับรังผึ้งครับ รังใหญ่เลยนะครับ ดูข้างล่างรังเล็กๆนะครับขึ้นมาข้างบนรังใหญ่เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจุดคบขึ้นตีเลยครับ ครับพี่น้องตัดลงมาแล้วนะครับไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนตัดตัวทีนะครับ โดนยับเลย หมวกโม่งมา ลายขาวเต็มเลย <laughs> โอ้โหดจริงครับรังนี้ โหดจริง แต่ก็คุ้มอยู่ครับ น้ำหวานคุ้ม ครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูน้ำหวานนะครับ นี่ครับ น้ำหวาน หัวสวยเลยนะครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอน ที่ยังไม่ได้ตัดนะครับ โหดจริง โดนยับเลยครับโดนเป็นเกือบ 10-20 แม่นะครับ แต่ไม่โดนแต่ไม่ถึงผิวนะครับ เสื้อหนาอยู่แล้วก็หมวกม่วงก็โอเคอยู่นะครับ แต่โดนยับเลยหมวกม่วง ขาวเลยนะครับขาวติดหมวกม่วงเต็มเลยครับ นะครับแล้วก็รังนะครับ รัง4 ชิ้นสวยๆครับ
ก็ไม่เล็กนี่หว่า
ใช่ โอเคครับเดี๋ยว ไปหาดูรังต่อไปนะครับ แล้วถ่ายให้ดูอีกที